สวัสดีค่ะ นี่คือวิธีการชงโกโก้นะคะ ใส่น้ำตาล 1 ช้อน ใส่คอฟฟี่เมด 1 ช้อน ใส่โกโก้ 2 ช้อนนะคะ ใส่น้ำร้อนถึงขีดที่ 2 ค่ะของแก้วค่ะ คนให้ละลาย หลังจากนั้น เทนมข้นนะคะ ลงแก้วช็อต หวานปกติอยู่ที่ 40 นะคะ ใส่นมจืดอยู่ที่ 45 ออนซ์นะคะ จากนั้นคนให้ละลายค่ะ ตักน้ำแข็งใส่แก้ว และราดนมสดบนน้ำแข็ง เทโกโก้ใส่แก้วเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทุกเมนูจะใส่น้ำตาล 1 ช้อน ใส่คอฟฟี่เมด 2